ไปมึง
เฮ้ยเดี๋ยว ไหวปะเนี่ย มึงหายแหงยัง
แค่แหงอยู่นิดนึงนะเว้ยแต่ก็กูไหว
เออ
ใจกูสู้
โอ้โหแล้วมึงรู้ปะเนี่ยเมื่อคืนน่ะมึงเดินไง
กูได้ไงวะ
โอ้โห
ใช่งี้ปะวะ
เดี๋ยว
จะ
เออแบบนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่ท่าเต้นมึงอ่ะแบบโอ๊ย
นี่กูบอกเลยเธอคือท่าเต้นกูเด็ดมาก
อ่ะ โอ้โหโอ้ ขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดนี้เลยเหรอ
มึงเห็นไหมตอนกูเต้นอะ โต๊ะข้างๆมันกรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกเลย จริงๆเนี่ยถ้ามีกูไปเต้นบนโต๊ะ
เดี๋ยว
แบงค์พันต้องมาแน่นอนกูบอกเลย
ฮามากมึงเต้นขนาดนี้เหรอเมื่อคืนอ่ะ
เออดิแม่งอุ๊ย
เดี๋ยวไหวปะเนี่ยมึง
งง
เฮ้ย
โอ้ยสภาพ
เฮียอะไรเนี่ย โอ้โหสภาพดูไม่ได้เลย
ไหวปะเนี่ย
โอ้เพลงจบปุ๊บนี่มันเพลงพาไปนี่หว่าพวกมึงนี่แม่งโอ้โหยินมันอีลำยอง ไอ้ชิบหาย โอ้ เฮียนี่ไม่ใช่แม่ของลูกแล้วเนี่ยแม่ของใครก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ไหวละไปดีกว่า